มาแล้วครับ รถขุด Kobelco SK025 ขนาดเล็ก น้ำหนักประมาณ 2.5 ตัน นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ มีใบอินวอยรับรองว่าไม่เคยผ่านการใช้งานในไทย คันนี้เหมาะสำหรับงานขุดในพื้นที่แคบ งานก่อสร้างขนาดเล็ก งานเกษตรกรรม หรือแม้แต่งานขุดบ่อปลา เพราะมีขนาดกระทัดรัด แต่ให้กำลังขุดดีเยี่ยม จะใช้ในสวนในไร่ หรืองานก่อสร้างก็สะดวกคล่องตัวครับ คันนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 3 สูบให้กำลังแรงดี ประหยัดน้ำมัน เครื่องเดินเรียบไม่มีสะดุด พร้อมระบบระบายความร้อนดีเยี่ยม ทำให้ใช้งานต่อเนื่องได้ยาวนาน โดยไม่ต้องพักเครื่องบ่อยๆ เหมาะกับงานหนักที่ต้องทำงานหลายชั่วโมงต่อวัน นอกจากนี้ยังทำงานร่วมกับปั๊มนิ้วที่ให้แรงดันไฮดรอลิกสม่ำเสมอ ทำให้ระบบขุดทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะขุดลึก ขุดแข็ง หรือขุดต่อเนื่อง ก็ทำงานได้แบบไม่มีสะดุด คอนโทรลน้ำมันด้านข้าง ช่วยให้ควบคุมการทำงานของรถขุดได้ง่ายขึ้น ตอบสนองไว ทำให้การบังคับรถขุดเป็นเรื่องง่าย แม้มือใหม่ก็สามารถใช้งานได้ไม่ยาก สามารถควบคุมการขุด การยก หรือการเคลื่อนที่ได้อย่างแม่นยำ และมีความลื่นไหลสูง ลดอาการสะดุดหรือหน่วงขณะทำงาน ช่วงล่างแทกยาง สภาพดี ทนทาน ใช้งานได้อีกยาว ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนขณะขับเคลื่อน และยังช่วยถนอมพื้นผิว ไม่ทำให้พื้นถนนหรือพื้นงานเสียหาย เหมาะสำหรับงานที่ต้องการความละเอียด เช่น งานก่อสร้างในเมือง งานปรับพื้นที่ในสวน หรือแม้แต่การทำงานในโกดังที่ต้องใช้ความระมัดระวัง มาพร้อมใบดันดิน ที่ช่วยให้สามารถปรับระดับพื้นดินได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเสียเวลาใช้แรงงานคน แถมยังช่วยเสริมสมดุลให้กับตัวรถเวลาขุดดิน ทำให้มั่นคงและควบคุมได้ง่ายขึ้น ใบดันดินยังช่วยเพิ่มความคล่องตัวในงานปรับพื้นที่ ทำให้ทำงานได้รวดเร็วขึ้นก่อนส่งมอบ เก็บงานเรียบร้อย ทำสีใหม่ทั้งคัน ให้รถดูสวยงามเหมือนใหม่ ทำให้พร้อมใช้งานทันที โดยไม่ต้องนำไปเก็บงานเพิ่มเติม ไม่ต้องเสียเวลาเอาไปซ่อมหรือปรับแต่งอะไรอีก ราคาสุดคุ้มเพียง 265,000 บาทเท่านั้น คันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถขุดขนาดเล็กที่สภาพดีแบบนี้ หาไม่ได้ง่ายๆ และราคานี้จัดว่าถูกเมื่อเทียบกับคุณภาพ สนใจสามารถเข้ามาดูรถจริง ทดลองขับได้ก่อนตัดสินใจ ที่บริษัทของเรา เรามีรถขุดนำเข้าหลายรุ่นให้เลือกมากกว่า 100 คัน และที่สำคัญมีบริการจัดส่งทั่วประเทศ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ก็สามารถรับรถขุดดีๆ แบบนี้ไปใช้งานได้ทันที